ไปดูตอนนี้เราก็
ยัง เอาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะครับ ที่กศน ของจังหวัดลำปาง เรา จะขนของขนกระเป๋าเข้าไปในห้องกันครับ ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่เขามานำไป แล้วก็ ครับตอนนี้
ฮะอยู่นะห้องนู้น
เป็นที่พักเรานะครับ ที่พักเรา ก็มีอยู่3ห้องครับ ห้องแรกเป็นห้องของอาจารย์2ห้องเป็นห้องของเราครับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูใหม่อีกครั้งนะครับเพราะตอนนี้เรารีบมาก
เดี๋ยว เราจะไป ตลาดกันนะครับ
สำหรับกูไม่อาบน้ำนะครับ ไปเลยครับอโลน
ไอ้เน่า
เอาแคว
เน่าอโลนครับ
เราจะไปถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าไปมีอะไรบ้าง
ได้สัมผัสได้ทุกเวลา เพื่อนมีให้ทุกวัน พร้อมใจกันฟันฝ่าแม้สุดจะอ่อนล้า หากมิตรภาพเป็นสิ่งที่เห็นด้วยใจ และใช้เวลาในสิ่งที่หามากมาย หลายคนก็จะเจอ และควรจะเก็บไว้ตราบนานเท่านาน
ของเราครับ
นี่ครับรถ นี่รถของเราครับ รถแท็กซี่
รถสองแถว รถคันนี้เป็นญาติกับจานหนูนะครับ จานหนู5แถว
นี่
เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนับเวลา แค่รู้ว่าสุขใจ
เอาละพัทรพงศ์เราจะได้ขึ้นรถแล้วดีใจไหมครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ถนนคนเดินครับซึ่งฮิตมากเลยครับในจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวเราไปเจอที่ถนนคนเดินใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้เราก็ มาจากที่พักแล้วนะครับ ถึงที่ เยื้องๆกับถนนคนเดินครับ เราจะนั่งรถม้ากัน รอบเมืองก่อนครับ แล้วก็ไปเดินถนนคนเดิน
เราไปดูรถม้า
ดูรถม้ากันก่อนครับที่เราจะนั่ง
เราจะมาดูม้ากัน ไอ้ทุ่งไอ้ทุ่ง เอาโดนปิดตาอยู่อย่าเพิ่ง
นี่ครับม้า
อธิบายดิอธิบาย ไอ้บุ๊กไงต่อ
นี่คือม้าครับ
แล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ
เราจะขี่หลังกันไปครับ
จะบ้าหรือไงขี่ข้างนี้สิ
มันเป็นรถม้าครับ ไม่ใช่รถของคน
เออม้าขึ้นได้เดี๋ยวมันเป็นรถม้าเฮ้ยบ้าเดี๋ยวไปเจอกันตลาดน้ำตลาดคนเดิน เขาเปิดแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็ได้นั่งอยู่บนรถม้าแล้วครับ
ขายไอติมครับ
เราจะวิ่งไปรอบเมืองนะครับ
สัมภาษณ์ผมเนี่ย
ความเร็วตอนนี้ครับอยู่ที่
หนึ่งแรงม้า
1แรงม้าครับ ดู
ม้าตัวเดียวครับ
ม้าตัวเดียวจริงๆครับหนึ่งแรงม้าเชื่อคุณเลย
แรงม้า เดี๋ยวพอเราถึงถนนคนเดินเดี๋ยวจะโทรบอกครับ
ยังไง
แค่นี้แหละครับ
โอเคแค่นี้ว่าไงมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
ครับตอนนี้เราก็ ครับ นั่งรถม้าแล้วลงมาแล้วครับถึงที่ตลาดถนนคนเดินแล้วครับ
อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวตลาดถนนคนเดิน
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่บริเวณซอยประมาณซอยที่ 3
ร้านอร่อยบาทเดียวครับ เห็นไหมครับนี่ครับมึงเห็นไหมครับ
อร่อย อันนี้ครับถนนคนเดินครับ
ครับเรารอเพื่อนกันดีครับ พวกเราพร้อมหรือยังครับ
ตอนนี้เราอยู่ใน ตลาดถนนคนเดินแล้วนะครับ ก็มีของมากมายครับของถูกเยอะ นี่ครับการแสดงภาคเหนือ
เอามาดูเขาเล่น
ระยะทางก็ไกลมากครับ เดินมานานแล้วแต่ยังไม่ซื้ออะไรเลย
รู้จะรู้
คนเยอะมาก
เอาไงต่อครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เราต้องหา อาหารเหนือไปกินกัน
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันเมื่อ
ไปแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำลายล้างร่างกาย
ทำละล้าง
ร่างกาย เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรา20 นาทีเราจะไปขึ้นรถกัน จะไปที่ไหนก่อนครับอาจารย์
ไปมึงรู้เองแหละ มึงรู้เองแหละ
ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว แล้วแต่เขาครับ
จะไปปะล่ะ จะไปกันหรือเปล่า อย่าส่องอย่าส่องน้อง ถ้าลอยไปถึงนี่อย่าส่อง
ตอนนี้ครับเราเพิ่งตื่น
ตื่นนานแล้ว
กูว่าเพิ่งตื่น
มาเหรอ
กูยังไม่อาบน้ำเลย
โอเค
ไป
ไอ้สกปรก
ตอนนี้เราอยู่บนรถเรามาก่อนไง
ครับ
ผู้หญิงมาช้ามาก
ครับ
ไม่รู้จะแต่งตัวมาถึงไหนดูผมนี่ไม่แต่งอะไรเลยบ็อกเซอร์เมื่อวานรองเท้าเพื่อน
ไปแล้ว
โอเคครับ
ข้างหลังมึงทำอะไร ไปแล้ว
รายการ ครับตอนนี้รถก็ได้ออกจากที่กศน.ของลำปางแล้วนะครับ
เราจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุกันนะครับ
ไหว้พระแล้วไปไหนต่อวะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เราจะเดินทางกลับบ้านกันต่อ
จะไปไหนกันต่อครับ
รอ พ่อเจมมารับครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถกลับบ้านแต่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวจะดูกันว่าจะทำไงต่อ ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยแว่น
กลับมา
แว่นมึงซื้อมาเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยนี่
50 บาทครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการกลับบ้านของเราจะเป็นยังไง
จำไว้นะครับบุคคลจังไร เจอที่ไหนตบหัวได้นะครับบุคคลจังไร
นี่ครับตบเลยครับ
นี่รถเรามาแล้ว ตามจริงคิดว่าจะเป็นรถตู้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาละครับรถเรามาแล้วตอนนี้เราคิดว่าจะเป็นรถตู้ตอนแรกครับ สุดท้ายเป็นรถกระบะ นั่งเป็ดผงกลับบ้าน
ไอ้พวกบอกเข้าถังนี้แล้วตกติดลมอีก
ไปแชร์ขึ้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีครับ
อะไรนะ
เอาละครับเราพบกับผู้โชคดีของเราแล้วที่ส่ง SMS มาว่า อะไรวะเนี่ย อ๋อบึงการหนาวมากครับ
เดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีกันดีกว่าครับ
โชคดีนะ
ลงก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผู้โชคดีได้รับเรื่องเรา เดี๋ยวเราตามไปดูผู้โชคดีกันครับ เสื้อเขายังเสื้อเนี่ยคุณคือผู้โชคดีครับได้รับเรื่องเรา
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ สำหรับผู้โชคดีของเรา ไปเลย
เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที เพื่อนร่วมสุขและเพื่อนก็ร่วมเศร้ากี่หนาวกี่ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันทีเราไม่ทิ้งกันบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกั กับเพื่อนที่แสนดี แม้เวลา ผ่านไปกี่ล้านนาที มันไม่เคยเก่าสุดๆเลยความรักที่มีเพื่อนกันอย่างนี้นานๆ
เกิดเป็นมนุษย์เพื่อนกินดีมากอย่างว่าแหละพอเศร้า มันไม่ใช่แนวที่เจอกันแล้วมันไม่เจออย่างกับผี
เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที เพื่อนร่วมสุขและเพื่อนก็ร่วมเศร้ากี่หนาวกี่ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันทีเราไม่ทิ้งกันบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันกับเพื่อนที่แสนดี เรากอดคอกันสู่ความฝันวันสว่าง ไปสุดปลายทางไม่อ้างว้างข้างเคียงเธอ เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที เพื่อนร่วมสุขและเพื่อนก็ร่วมเศร้ากี่หนาวกี่ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันทีเราไม่ทิ้งกันบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันกับเพื่อนที่แสนดี เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที เพื่อนร่วมสุขและเพื่อนก็ร่วมเศร้ากี่หนาวกี่ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันทีเราไม่ทิ้งกันบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันกับเพื่อนที่แสนดี